มี ก็คงต้องมีสักวัน
วันนี้มีแล้วนะจ๊ะ มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิง ตบเท้ารวมพลังมาช่วยคอนเสิร์ตติ๊กชิโร่เป็นคอนเสิร์ตเปิดหมวกนะจ๊ะ การแสดงจะถูกจัดขึ้น 3 วันนะจ๊ะ 19 20 แล้วก็ 21 กุมภาพันธ์ที่เลอทาน่าเธียเตอร์จ้ะ คอนเสิร์ตเปิดหมวกของพี่ติ๊กนี่นะจ๊ะ เป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล ใครที่ผ่านไปผ่านมาและเข้าชมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ถ้าพอใจการแสดงของเหล่าบรรดาศิลปิน ก็ทำการบริจาคได้จ้ะ ซึ่งติ๊กชิโร่ต้องหาเงินให้ได้ภายใน 3 วันราวๆ 24 ล้านบาท ถึงจะได้ไม่ถึงก็ต้องให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เอาไปชดใช้ให้กับผู้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวในชีวิตของติ๊กชิโร่เขานะจ๊ะ นักร้องศิลปินเพื่อนพ้องของติ๊กชิโร่ที่มาช่วยทำการแสดงครั้งนี้มีราวๆ60 ชีวิตนะจ๊ะ และวันแรกที่แสดงก็มีมาร่วมแล้วก็ประมาณ 22 ชีวิตจ้ะ และงานนี้ถึงแม้จะขาดเพื่อนรักคนสำคัญของติ๊กชิโร่ก็คือพี่เสกไปนะจ๊ะ แต่คุณอ้อภรรยาของติ๊กก็มาบอกว่า ท่านอ้นจะมาให้เกียรติร่วมแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยจ้า